สวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อจ้า วันนี้พี่นิดจะมาแนะนำสบู่ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรของโรงงานนะคะ ชื่อว่า สบู่ทับทิมหน้าใส ขออภัยนะเนื่องจากกินข้าวเพิ่งอิ่ม ด้วยความที่เข้าใจไหมเพื่อนๆนะฟันนะคะพี่น้อง ฟันมันเคี้ยวข้าว ไม่มีฟันเคี้ยวข้าวแล้วค่ะ แล้วมันก็เคี้ยวยากๆแล้วก็ มันจะแบบอาหารไม่ย่อยนะคะ เราก็เลยแบบนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ขออภัยนะ <laughs> นี่คือสบู่ทับทิมนะคะ เป็นตัว test ที่เรา test เองแล้วกับผิวหน้าของเราค่ะ มาสองก้อนนี้นะคะ ก้อนแรกหนึ่งละ เขาทำให้ผิวหน้าของพี่นิดค่ะ จากที่มันหมองคล้ำตากแดดเนาะแล้วก็มีกระ อาการเหล่านี้ก็กลับมาหายค่ะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็รูขุมขนกระชับ หรือเวลามีสิวขึ้นใช่ไหมสิวก็ยุบ นะคะ ด้วยความที่เราต้องแต่งหน้าทุกคนมันก็ต้องเจอ มันก็ต้องมีแบบบ้างแหละที่แบบว่า มีทำให้เราเป็นสิวเนาะแล้วสิวมันก็ยุบไปนะคะ แล้วผิวเราก็เรียบเนียนดีมาก ถ้าเพื่อนๆเห็นเราออกมาไลฟ์สดส่วนมากเราจะเอาหน้าสดให้ดูก็จะเห็นว่าหน้าเราใสมากเนาะ อ่ะพี่แต่นอกจากว่า พี่สร้างตัวตนอยู่ทุกวันนี้พี่จะมาบอกเคล็ดลับเทคนิคในการขายของออนไลน์จากประสบการณ์ตัวเองที่เคยมาได้นะ ที่เคยทำมาได้ นะคะหนึ่งล่ะเขาทำยังไงบ้างนอกจากการที่เราคิดดีพูดดีทำดีพี่ขอพรองค์พ่อ พระพิฆเนศเสร็จใช่ไหมแม่ทีมสอนงานที่เหลือพี่ลุยเองทำเองเลยค่ะ หนึ่งล่ะตื่นเช้ามาเราขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหมพี่ก็จะรีวิวค่ะรีวิวสินค้าออกมาไลฟ์สดออกมาโพสต์ทุกวันทุกวันค่ะ แล้วก็หาลูกค้าทุกวันแต่เราก็มีความเชื่อเฮ้ย เชื่อไหมว่าเพื่อนๆพี่เป็นคนหนึ่งที่แบบทำเหมือนครูบาอาจารย์เป๊ะเลยตอนที่เราขาย Apple Detox หรือขายครีมอะ เราไม่ออกนอกลู่นอกทางเราไม่สนใจแบบว่า มานั่งฟังเสียงใครว่าเราด้วยนะเรามีแต่หน้าที่ทำคลิปโพสต์ขายของบ้างล่ะจนทำให้เราขายดีขายปังเว้ยแต่ในเริ่มแรกมันใช้เวลานานเหมือนกันนะมากกว่า3 เดือนตอนเริ่มขายครีมเนาะกว่าจะขายปังได้ก็ใช้เวลาเหมือนกันเพราะเรายังไม่เก่งเพราะเรายังไม่รู้แต่พอเราเริ่มรู้เริ่มเก่งขึ้นอ่ะมันก็ดักกลับทำให้เราอ่ะ ขายดีขายได้มากขึ้นอ่ะตอนที่เราขาย Apple Detox เนาะเราก็เริ่มจากทุนน้อยๆแค่300เองอ่ะ พอเราอยากมีทุนเพิ่มขึ้นเราก็ไปดิ้นรนหาไปรับจ้างตรงนั้นตรงนี้เก็บรวมๆกันแล้วก็เอามาลงทุนเราลงทุนมากสุด 2,000 กว่าบาทลงทุนขายไปขายมาสั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายก็เห็นกำไรทีเนี้ยนะจากที่ไม่ได้ก็ได้กำไรอาทิตย์ละ500อาทิตย์ละ 1,000 เนาะ ประมาณเดือนละ 4-5,000 สำหรับตัวเราเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนะตอนนั้นเรารู้สึกดีใจ เพราะว่าเข้าใจไหมคนไม่มีรายได้ แล้วมันมาหาได้เท่านั้นอ่ะ มันไม่ต้องเดือดร้อนสามีเรา แล้วเราเอาเงินให้แฟนเราด้วย เราก็อยากจะมีโมเมนต์ที่วันหนึ่งเราจะกลับมามีชีวิตแบบนั้นอีกครั้งให้ได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังมองหาช่องทางหาเงินในขณะที่เลี้ยงลูกอยู่เนาะ พี่อยากจะรบกวนให้เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปให้แม่ลูกอ่อนทั่วประเทศอ่ะ ที่เขากำลังเลี้ยงลูกแล้วเขาอยากมีรายได้อ่ะนะ พี่เข้าใจหัวอกของแม่ คนเป็นแม่ที่นั่งเลี้ยงลูกเว้ย เวลามันไม่มีรายได้สามีหาคนเดียวบางทีมันไม่พอหรอกเว้ยขอให้เงินเดือนเยอะเท่าไหร่มันก็ต้องรายจ่ายมันเยอะอยู่แล้วแหละ อ่ะ ส่วนมากคนเราจะคิดถึงรายจ่ายค่ะ ถ้าเราคิดหาทางหาเงินนะมันจะได้เงินค่ะ พี่นิดด้วยความที่ก็มีสัจจะนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า ถ้าหากวันนั้นเราได้เงินหมื่นเราจะออกมาแบ่งปันวิธีการขายของออนไลน์เนี่ยเราก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้อะไรคะ ปกติพี่นิดก็ไม่ได้ออกมาทำคลิปเก่งขนาดนี้ ส่วนมากพี่นิดมีแต่โพสต์ขายค่ะ โพสต์ขายโพสต์ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าเนาะแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าอยู่ตลอดปิดการขายได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเราก็ไม่ถือว่า 100% ก็ 80% แล้วกันที่เราเคยปิดการขายมาได้ ปิดถูกปิดผิดมาเหมือนกันค่ะ แต่ก็ผลสุดท้ายเราก็ได้ 100% นะคะทุกคน เราก็อยากจะมาแบ่งปันวิธีปิดการขายให้กับเพื่อนๆด้วย
แม่ ขอล็อกขนมได้ไหมร้อน
เห็นล็อกก็ล็อกไปเถอะ ต่อมานะคะ ให้เราลงมือทำรีวิวสินค้าสมมติว่าเราขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหมคะเพื่อนๆ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรเราก็ต้องรีวิวตัวเองทุกวันทุกวันให้ลูกค้าได้เห็น เรากินเองใช้เองเราก็ต้องรีวิวให้เขาเห็นทุกวันค่ะนะคะ หน้าโปรไฟล์ก็ต้องเป็นรูปเราลืมพูดเรื่องหน้าโปรไฟล์ก็เป็นรูปเราชื่ออะไร ขายแบรนด์อะไรนะ แล้วก็ลงมือทำทุกวันสม่ำเสมอ ไม่หยุดทำโพสต์ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้ารับตัวแทนจำหน่าย พี่จะขายให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำตัวนี้เลยสบู่ทับทิมนะคะ เป็นสบู่ที่เราลองใช้มาแล้วค่ะหนึ่งแหละเรามีปัญหาอะไรเล่าให้เขาฟัง เรามีปัญหาผิวหมองคล้ำเป็นสิวเกิดง่ายค่ะ ผิวแห้งกร้าน ผิวไม่เรียบรูขุมขนกว้าง แล้วพอหลังจากนั้นนะคะพอใช้ผ่านไปเท่าไหร่กี่วันดียังไง แล้วก็เล่าเรื่องแบบนี้ถ่ายรูปตัวเองกับสินค้า แล้วก็เล่าเรื่องไปเอียดเลย ก็เว้นวรรคการเขียนหน่อยเนาะ วรรคแรกวรรคสองวรรคสามในการเขียนเพื่อให้เขาอ่านให้เข้าใจ ก็สบายตาสบายที่คนอ่านทำแบบนี้อยู่ทุกวันซ้ำๆซ้ำๆจะทำให้เพื่อนๆนะคะ
แม่
เกิดความขายดีขายปังได้แน่นอนเนาะครับ
แม่ แม่ วันนี้ ไปดูสนามบอลหน่อย
ที่ไหนลูกแล้วก็หาลูกค้าทุกวันทุกวันนะ
แม่วันนี้ไปดูสนามบอล
เราก็ขายจากความจริงใจของเราด้วยการที่ไม่คิดแค่ว่าเราอยากจะได้กำไร แต่เราคิดว่าอย่างตัวพี่นิดขายเนาะคิดว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาอะไรให้เขาสมมุติว่าวันนี้เรามีเพื่อนหรือมีญาติพี่น้องที่เขามีปัญหาผิวหน้า ถ้าเราแก้ไขปัญหาผิวหน้าให้เขาได้อะเราจะได้ตังค์เขานะคะ เราจะแก้ ทำไมคนเราเนี่ยต้องดูแลสุขภาพทำไมคนเราต้องสวยเพราะอะไรบางคนเป็นสิวเงี้ยทำไมถึงต้องหายค่ะ เราต้องมีข้อแก้ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สนใจสบู่ทับทิม หน้าใสของพิษนะคะ ก็สอบถามสั่งซื้อได้นะคะที่ Facebook นะ inbox มาได้เลยนิตยากรโสภานะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย ก็ปรึกษาก่อนได้ค่ะ